ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับพวกเรา allMixedUp Room ครับ เห็นเปิดคลิปกันมืดๆแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเราไปเที่ยวกางเต็นท์กันอีกแล้ว เป็นหนาวสุดท้ายปลายเดือนมกรานะครับ จุดหมายปลายทางของวันนี้อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ไปตามรอยของเพื่อนๆหลายๆคนที่ตอนนี้ไปชมดอกไม้ ดอกซากุระเมืองไทย จะไปดูว่าปลายเดือนแล้วเนี่ยยังมีหลงเหลือให้เราอยู่หรือเปล่า หวังว่าจะมีนะครับ วันนี้ไปกับ Mazda 2 คันเดิมนี่ รอบนี้ก็ขนกันแอดแอดเหมือนเดิมครับ ก็เตรียมของกันไปเยอะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิที่นั่นเนี่ยหนาวเย็นมาก ก็น่าจะมีเลขตัวเดียวนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าอุณหภูมิจะหนาวขนาดไหน แล้วจุดหมายปลายทางของคืนนี้น่าจะอยู่กันครึ่งทางที่เราจะไปนอนกันที่ไหนก็ยังไม่มีแผนเลย อาจจะอยู่ประมาณสักนครสวรรค์ ถ้ายังไหวก็อาจจะไปต่อพรุ่งนี้เช้าจะได้เข้าอุทยานให้มันเช้าหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงวันหยุดยาว แล้วก็ตอนนี้เป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวไปดูดอกไม้กันที่ภูลมโลเนี่ย คนน่าจะเยอะอยู่เราก็จะรีบเข้าไป ก็ยังไงเดี๋ยวตามกันไปต่อนะครับ ว่าเราจะไปแวะอะไรกันที่ไหนต่อไปครับ Morning ครับ เช้าวันที่2เรียกว่าเช้าวันที่2แล้วกัน เมื่อคืนนี้เราเดินทางมาถึงเหมือนเดิมครับ ประมาณเที่ยงคืนครึ่งก็จะไปถึงพิษณุโลกไม่ถึงได้แค่ที่พิจิตร วันนี้เราก็เลยนี่แวะพักที่นี่ ชื่ออะไรนะ
รีสอร์ทบ้านเรา
รีสอร์ทบ้านเราเนี่ยตรงอยู่ตรงนั้น แล้วก็นี่
ก็ห้องแวะพักริมทาง
ที่จอดรถ นี่ ตอนนี้อากาศประมาณสัก 20 องศา เย็นๆ สบายๆ อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าเข้าไป
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปช้า วันนี้เป็นวันศุกร์ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปเข้าไปในเมืองพิษณุโลกไปซื้อเสบียงก่อน ไปกัน อ่ะนี่ครับตอนนี้มาแวะกินข้าวที่ป้าถวิลผัดไทยครับ นี่ ก็ นี่เรากินผัดไทยจากที่กิน ต้มเลือดหมูไปแล้วนี่แม่บ้านต้มเลือดหมู มีน้ำจิ้มให้นะ ของเรามาต่อกันที่ผัดไทยกุ้งสดต่อไม่อิ่มครับ เดี๋ยวไปต่อนี่เป็นเส้นที่อยู่ระหว่างพิษณุโลกจะไปที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ร้านนี้ใช้ได้เลย นี้เราอยู่กัน ที่อำเภอวังแก้ว กำลังจะขึ้นไปที่ภูหินร่องกล้า นี้เรามาทางจังหวัดพิษณุโลกครับไม่ได้มาทางไม่ได้มาทางเพชรบูรณ์ ทางนี้จะเป็นทางที่ค่อนข้างจะ ไปง่ายกว่า เขาอะไรไม่ได้ชันมากเท่าทางฝั่งนู้นทางฝั่งนู้นอาจจะสวยกว่านะ อันนี้ก็นี่แหละทางก็ประมาณนี้เลย ขับง่ายอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงนะ สักพักหนึ่ง ค่อยไป เสียเข้าแล้ว สวัสดีครับ ครับมาถึงแล้วครับ ตอนนี้เป็น ที่ทำการ ของอุทยาน แล้วก็เขาบอกว่าถ้าจะมาขึ้นภูลมโลให้มาติดต่อตรงนี้ เดี๋ยวเรา ไปถามเขาดู นี่เป็นที่ทำการอุทยานนี่น่าจะเป็น ร้านอาหารสวัสดิการอยู่ตรงนี้ครับ คนก็มากินข้าวกันอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูว่าขึ้นภูลมโลต้องมาติดต่อตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับ
อ๋อจริงแล้วมาจอดข้างบนีนี้นะ
ม ต้น ดอกพญาเสือโคร่ง สองต้นใหญ่ๆเริ่มร่วงแล้วตรงนี้
ซากุระ
อยู่ทาง เข้าห้องน้ำเลยนี่ มาแล้วครับ ตาประทับที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าอีกหนึ่งจุด ของเรา นานๆจะมีตาประทับพกมาด้วยบางทีไปแล้วก็ลืมอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราลองมาติดต่อ ขึ้นภูลมโลทางนี้สิ ว่า ขึ้น รอบกี่โมงยังไง ตรงนี้เรากำลังเลือกเนี่ยตรงนี้ก็จะมีจุดห้องน้ำเนี่ยเพราะมันมีลานกลางเยอะเอากับเพื่อนไหมล่ะนะ
อ๋อร้านอาหารอยู่ทางนู้น อืมโอ้คนเยอะนะเนี่ย
นี่วันนี้ขี่ แลมเบต้ามา
แล้วลานมันจะแบบลาดๆเนาะ
ใช่
นี่คือจอดรถตรงที่กลางได้เลยถูกปะ
ไอ้ที่จอดเนี่ยไม่แน่ใจ
ขี้ฝุ่นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ตรงนี้ก็ดูโอเคอยู่นะ
นี่เต็นท์นี้เต็นท์นี้เต็ม เนี่ย
ตรงนี้ก็สวยดีนะ ตรงนี้ก็ดูดีอยู่นะ แต่ว่าเขากางไปแล้วตรงจุดที่ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ต้องขนไกลอ่ะเนี่ย ตรงนี้แถวๆที่เขากางกันนี่สวยๆกันนะ
อืม
ตรงนี้ก็ดีนะถ้าไม่งั้นอ๋อแต่มันเป็นเนินไปหน่อยนะ นี่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็ได้อยู่อันนี้ที่เล็งไว้นะคือใกล้อ่ะเอาใกล้อ่ะ ถ้าเอาใกล้อ่ะ เอาไงดีวะ นี่ครับตอนนี้ มาถึงจุดที่เรา จะลง เต็นท์ละ เลือกเอาตรงนี้เลย ใกล้ห้องน้ำ หน้าห้องน้ำเลย เกียรเดิน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ก็วิวประมาณนี้ ที่นี่จะ เป็น เหมือนกับเป็นสเต็ปขึ้นไปนะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ไปลองดูกางเต็นท์ก่อน เรียบร้อย กางเต็นท์เสร็จแล้ว อ้าว <laughs> รอบนี้ลืมผ้าปูที่นอน เรียบร้อยรอบนี้กางเสร็จแล้วมุม ของเรา ใช้เวลาไม่นานละตอนนี้เรานี่มุมก็แบบนี้ครับ หันไปเห็นทุ่ง ห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเลยหันเข้าหาห้องน้ำ <laughs> ลืมผ้าปูที่นอน อากาศกำลังดี กางเต็นท์แล้วเหงื่อไม่แตกเหงื่อไม่ออก เดี๋ยว ขนของเข้าเต็นท์กันก่อน นะครับ พาไป ชมห้องน้ำพาไปรีวิวห้องน้ำอันนี้จะเป็นห้องน้ำหญิง โซนนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นห้องน้ำอีกนะแล้วเนี่ยที่นี่ดีด้วยมีตู้กดน้ำด้วยที่ อ่างล้างจานก็อยู่ตรงนั้นเลย ห้องน้ำมีนี่แล้วก็มีปลั๊กนะถ้านักท่องเที่ยวจะมาเสียบชั่วคราวชาร์จ ไฟอะไรเนี่ยได้อยู่เนี่ยมี นักท่องเที่ยวก็มาชาร์จอยู่นี่ นี่ครับ มาดู ห้องน้ำผู้ชาย นี่ เป็นห้องส้วมเป็นชักโครกอย่างดีเลยนะสะอาดอยู่ นี่มี อ่างล้างหน้าอยู่6แล้วก็นี่เป็นส้วม มีชักโครกทุกอันเลย มีห้องอาบน้ำ ห้องอาบน้ำเป็นฝักบัวครับ ดีอยู่ นี่ ใช้ได้ นี่ครับหลังจากที่ กางเต็นท์เรียบร้อยวันนี้ เวลาตอนนี้บ่าย 2แล้ว อาหารกลางวัน นี่ เหมือนเดิม ไก่ย่างวิเชียรบุรี มาแถวเพชรบูรณ์พิษณุโลกนี่ ก็ส้มตำ แล้วก็วิว ตอนนี้ ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวมา เรื่อยๆแล้วตอนนี้อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะยังไม่ได้ หนาวมากเดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนเขาบอกว่าตอนเช้านี่อุณหภูมิเย็นมากครับ พัก เติมพลังกันก่อน ตอนนี้ 4:30ครับ แดดเริ่มตก อากาศก็เย็นลงตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณสัก22 23แล้ว เราจะเดินไป ดู ลาน อะไรนะ ลานหินอะไรนะตรงนั้น หินแตกเหรอไปดูบอกไปดูพระอาทิตย์ตกตรงนั้นได้ นี่ก็มาดู บรรยากาศ รอบๆจุดกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้ากันครับตรงนู้นก็จะเป็นโซน บ้านพักต่างๆของอุทยานนะเนี่ย บ้านพักที่นี่เยอะมากเลย มาติดต่อ ถ้าไม่กางเต็นท์ก็มานอน บ้านพักอุทยานได้มีหลายหลายหลังเลยที่นี่เยอะมาก นี่ เป็นชื่อบ้านพักต่างๆจุดกางเต็นท์ด้านนู้นก็ยังมีอีกนะครับถ้าเกิดทางโซนนี้เต็มเนี่ย นี่ก็จะเป็นชื่อ บ้านพักในอุทยานต่างๆภูมิ
อุณหภูมิตอนนี้
23 ลมเริ่มมาก็เลยเย็นอยู่นะ นี่เราจะ ลองเดินไป ดูร้านสวัสดิการที่นี่ด้วยที่นี่ดีอย่างก็คือ มี ร้านอาหารเยอะเลย เห็นเมื่อกี้ดูแล้วมีหมูกระทะอะไรด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ร้านอาหารมี ของขายอะไรบ้างจริงๆแล้วมาแต่ตัวยังได้เลยที่นี่มาเช่าเต็นท์อุทยานแล้วก็ กิน ร้านอาหารของ ที่อุทยานก็ได้นี่ บ้านพักจะมีที่จอดรถให้มีที่นั่ง ชิลๆด้วย เดี๋ยวไปดู ไปเดินต่อกันไป เดินมาได้สักพักหนึ่งจากโน้น นี่ครับจุดทิ้งขยะจะอยู่ไกล จากที่เรากางเต็นท์หน่อย ไม่รู้มีจุดอื่นอีกว่าตรงนี้เป็น ถนนตรงกลางที่เขาไม่ให้รถวิ่งนะแต่ก็ สามารถที่จะเข็น รถเข็นเข้ามา กางได้ตรงนี้ก็จะมีคนกางเยอะอยู่ ที่นี่จะแบบ มี ทิวสนก็จะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ ก็ ตรงกลางแต่พื้นก็จะไม่เรียบ เท่ากัน แล้วก็นี่ครับ ร้านอาหารร้าน สวัสดิการจะเยอะนี่ มี ส้มตำไก่ย่างอาหารตามสั่ง เยอะเลย นี่ครับที่ร้านสวัสดิการมีของใช้ ครบหมดเลย นี่ขาดตกอะไรนี่มาซื้อได้ของ แก๊สกระป๋องก็มีขนมนมเนยของขบเคี้ยว กาแฟ มีเครปด้วยนะ เครปขายมีที่นั่ง ข้าวโพด ลืมอะไรก็ไม่ต้องกลัวที่นี่มีครบ ก็ตรงนี้ครับโซนด้านหน้าจะเป็นเต็นท์ ลายพรางเนี่ยจะเป็นเต็นท์ของอุทยาน มีเยอะเลย คือเรียกว่า มาแต่ตัวก็ได้ แล้วก็มาเช่าเต็นท์อุทยาน แล้วก็นี่ครับ ใบไม้แดง ที่ เขามาถ่ายรูปกันเนี่ยที่เรียกว่าใบเมเปิลมั้งเนี่ย ก็ <laughs> ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ละ เริ่ม ร่วงหมดละ นี่บนพื้นเต็มเลย ใบเมเปิลสีแดง มีอยู่ต้นหนึ่ง นี่ก็เห็น อยู่แต่เริ่ม <laughs> ไม่เป็นสีแดงละร่วงหมดละ ก่อนหน้านี้คงจะแดงสวยอยู่นะ ตรงนี้มาอยู่ตรงสามแยกทางที่จะเข้าไปลานกลางเต็นท์ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ติดต่อ จองรถขึ้นภูลมโล นะครับ แล้วก็นี่ที่เห็นป้ายไกลๆโน่นลานหินแตก600 เมตรไปทางขวาทางซ้ายนี่ไปลานหินปุ่ม 3.5 กิโลน่าจะต้องขับรถไป ภูทับเบิกได้ด้วย30 กิโล นี่ โน่นเห็นป้ายอุทยานไกลๆมีบอกอุณหภูมิ 19 องศาแล้วตอนนี้ เวลา กำลังจะ5 โมง 19 องศา คาดว่าพรุ่งนี้เช้าน่าจะมีเลขตัวเดียวแน่ๆ ไป600 เมตรเราลองเดิน เล่นดู ครับตอนนี้เดินมาถึงทางที่จะไปลานหินแตกแล้วจากอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าลานกลางเต็นท์มาประมาณ600 เมตรไม่ไกลนะ แถวนี้ก็จะมีโซนที่มีร้านส้มตำร้านอาหารของ ชาวบ้านอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ บอกว่ามีบริการห้องพักด้วยนะ สำหรับคนที่อยากจะมาไม่อยากกางเต็นท์ไม่อยากนอนอุทยานก็มานอนที่นี่ได้ แล้วก็นี่ข้างหน้านี่ที่เราเห็นเลยนี่ ลานหินแตก อ๋อ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นผาหินนะ แล้วมันก็จะมีรอยแยกอะไรนี่แหละ ดูแล้ว เดินเข้ามาตรงนี้นิดเดียวก็เห็นแล้ว เขาบอกว่าตรงนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกเนี่ย พระอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ยกำลังจะตกแล้ว เราเดินไป ดูกันนิดหนึ่งสิ ครับ ขณะนี้เป็นเวลา กี่โมงเนี่ย ทุ่มหนึ่ง เรากำลังจะกินอาหาร เย็นของเราวันนี้เป็น
ชาบู
ชาบูครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ต้มชาบูกินดีกว่า จะบอกว่าที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี่ สามารถประกอบอาหารได้หมดเลยผมดูแล้ว ตรงกลางนี่มีหมูกระทะเลย จุดเตาถ่านอะไรได้หมดเลย เรา จะปิ้งย่างเราก็กลัวไม่ได้ เราก็เลย ต้มเป็นชาบูแทน นี่มีเนื้อ มีหมู
ชาบูชาบู
แล้วก็เป็นชุดสำเร็จของโลตัสมา
หมูมีทุกอย่าง
ตอนนี้อากาศ
เลือกสรร
น่าจะอยู่ประมาณ 19 18 18 19 แล้วล่ะ ดูละ อากาศเย็นเลยนี่ ดู นี่ บ้าน ใส่เสื้อกันหนาวแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้เช้าจะหนาวกว่าเดิมหรือคืนนี้จะหนาวลงอีกเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวขอตัว รับประทานอาหารเย็นกันก่อนครับ บ่ายครับ 13 องศา ตอนนี้ เรากำลังจะขึ้นไปที่ภูลมโลครับ ดอกพญาเสือโคร่ง ที่นั่งหลังรถเย็นมาก อ๋อ morning ครับ สวัสดีตอนเช้าอย่างเป็นทางการ ตอนนี้ ประมาณ6 โมงกว่าแล้ว กำลังจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูลมโลครับ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้ <laughs> คน ประมาณนี้ โอ้ นี่ครับ มองไม่เห็นเลย <laughs> ตอนนี้ โอ้โห นี่ครับ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น แต่คน หนาแน่นกว่าเยอะ ตอนนี้ที่เห็น นี่ครับ ดูบรรยากาศ บนยอด ภูลมโล นักท่องเที่ยวเยอะมาก วันนี้เป็นวันเสาร์ อากาศตอนนี้ก็อย่างที่เห็น อ่ะ แผนให้ดู <laughs> นักท่องเที่ยว ตอนนี้ ที่นี่ ก็ โอ้โหเนอะ ตอนนี้ 6 โมงกว่าครับ อาทิตย์กำลังจะขึ้นนะแต่ยังขึ้นไม่เยอะก็ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มเปิดแล้ว ท่องเที่ยวก็ เยอะมาก นี่ขึ้นไปถึงข้างบนเลย ตอนนี้ ตอนนี้ครับ 6:40 กว่า เราเห็นพระอาทิตย์ขึ้น แบบชัด แล้วตอนนี้ อันนี้ เยอะแล้ว แปลงนี้ ไม่ค่อย ฟูแล้ว ร่วงหมดแล้ว นี้ แบบว่า ไม่ค่อยสดแล้ว นี่ ร่วง ไปป่าแล้ว ดู ต้น ถือไม่ได้ ต้นที่น่าจะโอเคที่สุดแล้วนี่น่าจะเป็นต้นที่ ดูโอเคที่สุดแล้ว นี่ครับตอนนี้มาแวะที่ แปลง7แปลงสุดท้ายแล้ว ก็ เป็นแปลงที่เหลือเยอะที่สุดนะเขาบอก นี่มีจุดให้ถ่ายรูปตรงนี้และนี่ที่เห็นอยู่ก็คือเนี่ย ดอกมันร่วงหมดแล้ว เหลือเยอะสุดก็คือมีอยู่ประมาณนี้ครับ สีก็ไม่ค่อย จะสดเท่าไหร่ละ เนี่ย เขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วสีจะ ดอกจะเยอะกว่านี้ หรือก่อนหน้านั้นนะเรามาตอนที่ปลายละ สีมันก็เลยดอกเหมือนโรยละร่วงละ ก็ยังพอมี เนี่ยแต่เห็นเลยบนพื้นเนี่ยร่วงลงมาเยอะหมดแล้ว เนี่ยสีมันก็เลยไม่สดมาก ไม่ค่อยชมพูมากเท่าไหร่ครับ เนี่ยก็มีไปจนถึงตรงนู้น จริงๆตรงนี้ก็เป็นดง ดอกพญาเสือโคร่งทั้งหมดเลย นี่ มองขึ้นไป นี่ ก็เป็นช่วง สุดท้ายของการที่จะมาเที่ยวภูลมโล ที่ยังมี ดอกพญาเสือโคร่งให้ดูอยู่ ตอนนี้เป็นช่วงเดือน ปลายเดือนกรกฎาคมปลายเดือนมกราครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ เหลืออยู่เยอะที่สุด นี่ลงมาแล้วครับถึงบ้านล่องกล้าแล้ว บริเวณบ้านล่องกล้า ปึ๊บ ปึ๊บนี่ครับตอนนี้ประมาณเที่ยงครึ่งครับหลังจากที่ เช้า นี้เราไปภูลมโลกลับมา เราไม่ได้ทำอาหารก็ไปเลยกินร้านสวัสดิการตอนนี้ตอนเที่ยงครึ่งแล้ว เมนูเที่ยงนี้เป็นอะไรครับเชฟ
มาม่าต้มยำ
ง่ายๆเลยทำลายของเก่าที่เหลืออยู่มาม่าต้มยำ หม้อหนึ่ง ใส่กันถ้วยเล็กๆตอนนี้ก็ เป็นวันเสาร์ วันนี้นักท่องเที่ยวน่าจะเยอะกว่าเมื่อวานนะ ส่วนอากาศตอนนี้ก็ เย็นกว่าเมื่อวานนะ วันนี้ใส่เสื้อกันหนาวได้ทั้งวันเลย เดี๋ยวเรา กินข้าวกลางวันก่อน เย็นนี้น่าจะไม่ได้ไปไหนนะ น่าจะนอน นั่งเล่นชิวๆอยู่ในเต็นท์นี่แหละพรุ่งนี้เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านละ ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ6 โมงครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ จะเห็นได้ว่าลาน กางเต็นท์ ตรงบริเวณที่เป็นลานโล่งๆตรงนี้ครับ วันเสาร์ คนเต็มเลย เมื่อวานวันศุกร์ที่เรามาคนยังไม่เยอะขนาดนี้ นี่ครับ คนเต็มลานเลยคนก็ยังมีเข้ามาอยู่นะตอนนี้ นี่รถจอดกันเต็ม ส่วนฝั่งนี้เนี่ยเต็มแล้ว คนถึงต้องไป กางที่ลาน ด้านข้าง ทางฝั่งนี้ครับ นี่ตอนนี้6 โมงก็เริ่มจะ มืดละ ส่วนอากาศวันนี้เนี่ยเย็นลงกว่าเมื่อวานด้วย ตอนนี้อยู่น่าจะประมาณสัก19 18 19ละ กี่โมงแล้วครับเชฟตอนนี้
กี่โมงแล้ว 6:35
6:35เรา วันนี้ทำ ผัดกะเพราอันนี้เนื้อใช่ไหมเนื้อกะเพราเนื้อครับง่ายๆเลย ที่นี่ และนี่เป็นชุดกะเพราสำเร็จ จากโลตัส ทุกอย่าง ครบ ผัดกะเพราแล้วก็เดี๋ยวทอดไข่ หม้อไข่ไก่นั่นก็คือหุงข้าวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้ก็กินง่ายๆเหมือนเดิม อากาศเย็นๆอย่างนี้ก็ กินอะไร ข้าวร้อนๆเนี่ยแหละ เรียบร้อยครับวันนี้เชฟทำอาหารเรียบร้อย นี่ครับ กะเพราเนื้อ จาก วัตถุดิบของโลตัส ไข่ เจียว กะเพราไข่เจียวง่ายๆเลยรอบนี้ เหมือน คราวที่แล้วที่เราไปที่ ช่องเย็นปะ เราก็ กินแบบนี้ละเดี๋ยวนี้ง่ายดี โอเคขอตัว รับประทานอาหารก่อนครับ Good morning ครับทุกคนวันนี้เช้าวันที่3แล้ววันอาทิตย์ที่เราจะเตรียมตัวกลับบ้านละ ก็วันนี้บรรยากาศของ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตอนเช้านี้ ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มมี เก็บของกลับบ้านตั้งแต่ตี 5นะแล้วก็บางคนก็คงน่าจะ ขึ้น ไปเที่ยวที่ภูลมโลเป็น ไปดูดอกไม้ ดอก พญาเสือโคร่งน่าจะรอบสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วรอบนี้ ตอนนี้ ตอนเช้ามีลม อุณหภูมิตอนนี้คือ9องศาครับหนาวมากเมื่อคืนนี้หนาวมากๆเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวเก็บของทำอาหารเช้ากัน แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็กลับบ้านละ เช้านี้ มื้อเช้าเป็นอะไรครับเชฟ
ข้าวต้ม
ต้มหมูอีกแล้ว นะฮะ ทุกทริปเลยข้าวต้มหมูตลอด
อ๋ออาหารเช้าง่ายๆอะโวคาโด
นี่สลัด นี่อะไรไข่ลวก
ไข่ลวก
ข้าวต้มไข่ลวกครับเช้านี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเชฟ
ตอนนี้เหรอ8 โมง
8 โมงเหรอ8 โมงแล้วนะแดดเริ่มออกแล้วเดี๋ยวเรารีบ
8:10
กินอาหารเช้าชงกาแฟแล้วก็ ของเตรียมตัวกลับบ้านได้ละ
ไม่อยากกลับบ้านเลย
เรียบร้อยกี่โมงแล้ว
กี่โมง 10:33
10:33 เรียบร้อยเก็บของเสร็จแล้วตอนนี้ นี่ ขยะ เอามากินแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทิ้งด้วยนะครับแยกขยะด้วย
เดี๋ยวขยะเดี๋ยวเอาไปทิ้ง
ของเรานี่รถอยู่นู่น รอบนี้ก็ไม่ได้เอารถมาไม่มีรถเข็นด้วยเรา
แต่ว่าขนสบายชิวๆเพราะของไม่เยอะแล้ว
แล้วก็อากาศไม่ร้อนนะขนก็ไม่มีเหงื่อด้วยเก็บของก่อนเตรียมกลับบ้านแล้ว เรียบร้อยครับตอนนี้ 10 โมงกว่าแล้ววันนี้เก็บเต็นท์ช้าหน่อย แล้วก็เรียบร้อยดี ไม่มีเหงื่อเตรียมตัวกลับบ้าน <sighs> ครับ ก็เรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยแล้วตอนนี้เตรียมตัวกลับบ้านทริปนี้อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครั้งแรกของเราสองคนนะครับก็ประทับใจนะนี่ ตอนนี้ที่เรากางตรงนี้ก็นักท่องเที่ยววันอาทิตย์ก็เริ่มทยอยกันกลับแล้ว ดูแล้วนะครับตอนนี้ 11 โมงแล้วน่าจะใช้เวลาพอสมควรที่เราจะเดินทางกลับบ้าน น่าจะถึงมืดหน่อยที่กรุงเทพ ก็ยังไงเดี๋ยว พบกัน คลิปต่อไปสองคนว่าเราจะไปไหนกันสำหรับวันนี้ยังไง ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ